ช่วง Singha World of Speed ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์หลังยกทีมกลับไปแข่งศึกรถยนต์ทางเรียบ TSS The Super Series by B-Quik สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียกันอีกครั้ง โดยเพียงแค่ race แรก ซึ่งตกค้างมาจากเดือนที่แล้ว รถแข่ง Honda NSX จี ที สาม หมายเลข สิบสอง ของปิติ ภิรมย์ภักดี กับกันตศักดิ์ กุศิริทำผลงานสุดร้อนแรงหลังได้ออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole และอาศัยการขับที่คงเส้นคงวา กับการเข้า pit ที่ยอดเยี่ยมคว้าชัยชนะได้สำเร็จ พร้อมทำแต้มนำเป็นจ่าฝูงรุ่น จี ที สาม ต่อไป ส่วน NSX จี ที สาม หมายเลข แปดสิบเก้า ของวรวุฒิ ภิรมย์ภักดี และคาร์โลแวนแดม ออกสตาร์ทได้ดีเช่นกัน จบการแข่งขันอันดับที่ หก Overall ขณะที่ในรุ่นซูเปอร์คาร์ จี ที เอ็ม รถหมายเลข ยี่สิบห้า Ferrari สี่แปดแปด Challenge ของกิติพลปราโมทณอยุธยา จับคู่สุภกิจเจนจิตรานันท์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าชัยรุ่น จี ที เอ็ม มาครองได้สำเร็จ ร่วมเกาะติดผลงานของทีมแข่งหัวใจสิงห์ในทุกเวทีมอเตอร์สปอร์ตได้ที่แฟนเพจสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์